หัวหน้า อยู่บนไหนมีปลาคอใหญ่ ฮะ อยู่ไสรู้จักอยู่บ่ ไหน ทางคุณบ่ อุ้ยโอ้ นั่น อุ้ยทางนั้นนะครับน่าจะมีพระเอกอยู่หันนะครับอาจจะมีผลงานให้เราได้รับชมเดี๋ยวเราไปลุยน้ำกันครับไปแม่นบ่นี่ โอ้ โอ้ มันแม่นบ่นี่ ไป โอ้โห โอ้ตัวนี้บ่ธรรมดาครับ นี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไง เดี๋ยวมาลองเบิ่ง เยี่ยมนี่เบิ่งครับ อุ้ย โอ้โห ปลายังอันนี้ ปลาดูหน่อยป่ะนี่ เบิ่งครับตีเหยื่อไปล่อน้ำมันกันเนาะ ตั้ม นั่น นั่นอู้ย นี่ ยังไงนี่เก่งบ่ นี่เด้นี่เด้ เป็นจังได เป็นจังไดบาททีนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ coolจะไปตกปลาครับมื้อนี้ก็ออกมาตกปลาคือเก่าครับนะเป็นไม้หนองหานนะครับทางบ้านดอน จอกอบเพิ่นเอิ้นทางนี้นะครับ กะว่าสิมาล่องเลาะเบิ่งตามตะลิ่งนี่ครับนะตามตะลิ่งฝั่งนี้เบิ่งครับ เป็น ไม้หน้าน้ำท่วมครับไม้หน้าน้ำท่วมเดี๋ยวลองเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิมีผลงานให้ได้ รับชมกันบ่เนาะนะครับกับอุปกรณ์ชุดเดิมนะครับรอก KastKing Sharky 3นะครับรุ่น AMD กับตัวนี้นะครับเหยื่อโตมานนะครับกระเดือกแตกนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่ามื้อนี้สิ มีผลงานให้รับชมบ่ครับไป นั่น อุ้ย โอ้ปลาระแวงครับกัดตะข่ายเลยกระโดดไปเลยเมื่อกี้นี่ โอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับกับเหยื่อ กระเดือกแตกครับกับไม้หน้าน้ำท่วมบรรยากาศแบบนี้ครับเห็น มันกัดปลาหน่อยอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองเบิ่งเอาเหยื่อน้อยๆไปทักทายเบิ่งก่อนครับ สิมีผลงานบ่ นั่น โอ้โห โอ้ตัวนี้บ่ธรรมดาครับ โอ้วัดบ่ทันวัดบ่ทันเดี๋ยวมาลองเบิ่ง เหลี่ยมนี่เบิ่งครับ อุ้ย โอ้โห บ่ติดครับ มาลองเบิ่ง ตรง ถนนนี่ครับนี่ตรงทางนี่เลย ของถนัดเพิ่นแหละครับนี่ต้องเอากระเดือกแตกไปทักทายครับ อาจจะมีตัวก็ได้ลองเบิ่งครับ นี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไง โอ้ย กระโพดดอกเฮ้ย โอ้นี่ครับ มีตัวอีหลีโอ้แต่ว่า ตัวใหญ่โพดครับใหญ่กว่าเหยื่อน้อยหนึ่งนะครับเห็นไหมครับผลงานกระเดือกแตกนะครับกบยางกระเดือกแตก <laughs> กับรอก KastKing Sharky 3นะครับสาย PE 2 Viper ครับ กับคัน O2+ Vincent เนาะนะครับเนี่ยครับผลงาน <laughs> โอ้ยเป็นไปตามคาดครับเอ้า ปล่อยปลาครับ หัวหน้า อยู่บนไหนมีปลาคอใหญ่ ฮะ อยู่ไสเขาจักอยู่บ่ ไส ห้างคุณบ่ ห้างคุณบ่ ฮะ ปลาคอใหญ่แหม บ่ฮู้จักอีก โอ้เนาะ มาถึงไม้ที่เด็ดครับ ไม้นี่นี่ ต้อง ย่างข้ามน้ำไปนี่ครับน้ำกะ ลึกพอสมควรครับประมาณเพียงเอื้อมนี่ละนะแต่คิดว่าตรง ฝั่งทางนั้นนะครับน่าจะมีพระเอกอยู่หันนะครับอาจจะมีผลงานให้เราได้รับชมเดี๋ยวเราไปลุยน้ำกันครับไป อู้อยู่นี่มีป่าบอนครับโอ้ยปลาตองกายนี่ นี่ครับอยู่เรียมนี่มีปลาตองกาย มองข้ามกันที่ตรงนี้นะครับ เคยข้ามอยู่ตอนหน้าแล้ง แต่ว่าตอนหน้าฝนยังก็เคยลอง ไปแล้วครับ ลุย โอ้ แม่นบ่นี่ โอ้ โอ้ มันแม่นบ่นี่ ไป ลุย นี่ เฮ้ย บ่ปานใดครับ เพียงเอิกเพียงเอิก มา มาแล้วครับ ถึงฝั่ง อย่างปลอดภัย สิมีไผอยู่นี่บ่ ไปเบิ่งดู จะมีผลงานไหม มาเบิ่งเหลี่ยมนี่ครับ รอยต่อกับ ห้วยนี่ ตรงนี้นี่ เห็นขยับหลายเทื่อแล้ว ส่งกระเดือกแตกไปทักทาย รู้จักไหมกระเดือกแตกนะ อุ้ย โอ้ โอ้ อาการแบบนี้น่าจะเป็น กระสูบครับ ปลากระสูบกัดละค่ายนี่ เห็นไหมดู อยู่ปะ ปลายังอันนี้ ปลาโดน้อยปะนี่ เพื่อนครับ ตีเหยื่อไปรอหน้านี้ก่อน ตั้ม ใครเป็นปลาโดน้อยนี่ ไปละ <laughs> เดี๋ยวมาลองมึงเดียมนี่ครับ อีกน้องหนึ่ง นั่น นั่น อู้ย ยังบ่กลืนครับเมื่อกี้ยังบ่กลืนกัดซื่อๆตอนนี้เขาก็ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วสามารถตีได้ไกลขึ้นได้กว้างขึ้นเดี๋ยวลองมือครับทักทายไปเรื่อยๆครับ อุ้ย บ่โดนครับ เก่งเถอะวะ ปลาไม้นี่ไหม นี่ นี่ ยังไงนี่เก่งบ่ นี่แหละครับ จนได้ครับแม่ เจอพระเอกแล้วนี่นะครับ กระเดือกแตกครับ ผลงาน กะ <laughs> มีน้ำหนักอยู่ครับมีน้ำหนักอยู่นะกับรอก KastKing Sharky 3นี่แหละครับ สาย PE 2ครับคัน Vincent O2+ นี่ผลงานครับ เก็บปลาครับ ลุยต่อครับ ลองเรียมอีกเบิ้ง ก่อนกลับบ้าน โอ้ย บ่ถือครับ เก่งแท้ กัดหาหกเทื่อแล้วครับอยู่นี่ บ่ถือจักเทื่อ นะครับ จักว่าปลาเก่งหรือว่าคนบ่หมานอ่ะเอาไหมครับ เดี๋ยวมาลุยไหมครับ นี่เด้นี่เด้ เป็นจังใด เป็นจังใดบาททีนี้ นี่ <laughs> ตบเด็กครับมือนี้ตบเด็ก <laughs> ตบเด็กครับนี่ตัวทมีนะครับมันไล่กัดนะครับมันก็เลยหลุดเนาะนะครับอ่ะโอเคปล่อยปลาครับ เดี๋ยวเบิ่งเหลี่ยมนี้ครับ เบิ่งเหลี่ยมนี้มึงดู บัวไหม อู้มีคลื่นตามมานี่เด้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  นี่ <laughs> พบผู้ก่อการร้ายต่อหน้าต่อตา นี่เด้เปลี่ยนจังใด บอกแล้วอย่ามาลองกับกระเดือกแตกครับ นี่เห็นไหมครับ <laughs> กระไส้นี่นะครับนะตัวปลาครับกับพ่อได้ แกงครับพ่อได้ปนได้แจวครับกับผลงานกระเดือกแตกนะครับ รอก KastKing Sharky 3ครับสาย PE 2 Viper ครับ คัน O2+ Vincent 87โอเคครับเก็บปลาครับตัวนี้ มาลุยกันต่อครับกับไม้เดิมครับไม้เดิมตามคำ นี่เด้ <laughs> โอ้ โอ้วัยรุ่นขึ้นหลายแต่ว่า <laughs> เล็กใหญ่ได้หมดครับนี่กบยางกระเดือกแตกครับมือนี้โอ้ นี่แต่เด็กหน่อยใส่นี่เลยครับนี่มาทักทายครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยปลาครับตัวนี้ ลองเบิ่งมองปลาบัวนี่ครับ เหมือนจะมีตัวขยับอยู่ มีขยับอยู่ครับมีขยับอยู่ แต่ว่ายังบ่กล้าเอา ระแวงคัก ระแวงคักระแวงคัก นั่นละ นี่ เป็นได คือว่าบัดนี้ ที่เขียวปานใด นี่ครับ <laughs> กระเดือกแตกครับ เขี้ยวปานใดก็เอาอยู่ครับเคาะค่อยๆครับแล้วก็ลากลงมานะครับปลาที่ระแวงนี่ก็ ลงกลหลายตัวอยู่ครับโอเคครับเก็บปลาครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ค่ำแล้วครับกำลังตีกลับบ้าน ผลงานในมื้อนี้ก็มีให้ชมอยู่ครับนะส่วนมากสิเป็น เด็กแว้นครับเด็กแว้นตัวน้อยๆครับมาทักทายนะครับก็มีสวบถือกแน่บ่ถือกแน่ครับตามขยื่มไปนะครับ กับบรรยากาศ หนองหานครับเนี่ยหนองหานคือเก่านะครับ พ่อทั้ง ลุยน้ำลุยฝนนะครับ ถามงัวถามควายมานำทางว่าหมองใดมีปูมีปลากับม่วนซื่นกันไปครับกับผลงาน กระเดือกแตกครับกระเดือกแตกเป็นกบยางไทยบ้านเฮาครับไทยบ้านเฮานะครับของน่ารักท่าแร่เนาะนะครับ แล้วก็รอกเป็น KastKing นะครับ KastKing Sharky 3 สาย PE 2 Viper นะครับกับคัน O2+ Vincent นะครับ87อ่ะลำลากันด้วยบรรยากาศหิมหนองหานที่เก่าครับ เทื่อหน้าที่ไปตกปลาทางใดก็ฝากกดติดตามแล้วก็พบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ